ยอง สวัสดีค่ะพบกับ Let It Beam วันนี้นะคะบีมก็มาตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ ก็คือวิธีทำให้ตัวเองกลับมามี passion ในการลดน้ำหนักนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ ในกรณีนี้นะคะก็คือสำหรับคนที่อยากจะกลับมาลดน้ำหนักหลังจากที่เราเคยช่ำชองเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนึกออกปะคือเราเคยเป็นคนที่มี passion ในการลดน้ำหนักสูงมาก แล้วเคยทำมันได้ดีมาตลอด แต่วันหนึ่งเราก็เลิกออกกำลังกายไป เลิกควบคุมอาหารไปนะคะ คือเอาง่ายๆก็คือปล่อยตัวเองตามใจและอารมณ์และ feeling นะคะ ปากอยากกินอะไรก็คือกินเลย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 ตามใจปากนะคะ วันนี้บีมก็จะแบบ ฮึบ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 ก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาแบบมี passion ในการ กินให้ดีขึ้น ลดให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราจะต้องรู้ข้อเสียก่อนว่าหลังจากที่เราไม่ได้ออกกำลังกายมาแล้ว 6 เดือน ปีหนึ่งนะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างนะคะ อย่าง BW ก็จะแบบรู้สึกว่าไม่มั่นใจในการใส่แขนกุดเลย จากที่แบบเคยมั่นใจ เคยแบบแขนเล็ก แขนกระชับ แต่พอวันนึงเราปล่อยตัวปล่อยใจนะคะ เวลาเราใส่แขนกุดก็จะแบบ โอ๊ยอย่าถ่ายรูปฉันอะไรแบบนี้ อย่าไม่เอาไม่ถ่ายอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ให้รู้ข้อดีข้อเสียก่อนเนาะพอเรารู้ข้อเสียเนี่ย เราก็ต้องคิดว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองหลุดพ้นจากตรงนี้ได้นะคะ แค่นั้นก็จะมี passion แล้วว่า อ๋อฉันใส่เสื้อตัวนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดฉันลดเนี่ยฉันก็สามารถใส่ได้ ฉันถ่ายรูปตรงนี้แล้วมุมนี้มันไม่ได้ ถ้าฉันลดหนักเนี่ยฉันก็จะถ่ายรูปแล้วมีความมั่นใจมากขึ้น คือเรานึกถึงแบบผลลัพธ์เลยนะคะว่า มันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ก็คือเวลานึกถึงผลลัพธ์เนี่ยเราก็อย่าไปแบบ เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถึงผลลัพธ์นั้นอะไรเงี้ยก็อย่าทำแบบนั้น เอาเป็นว่าแบบฉันมีความตั้งใจแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉันรู้ถึงผลเสียที่การที่แบบฉันไม่ออกกำลังกาย ฉันไม่ควบคุมอาหารแล้วมันคืออะไรนะคะ แล้วก็เลิกโทษตัวเองว่าแบบ โอ๊ยไม่ได้ออกมา6 เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงแบบไม่เป็นแบบคนเดิมไม่เป็นคนออกกำลังกาย เอาเวลาบ่นนี้นะคะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ลุกขึ้นมาควบคุมอาหารได้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังแบบตัดใจไม่ได้แบบนอนๆอยู่แล้วแบบว่าจะให้ลุกมาออกเลยทั้งที่แบบไม่ได้ออกมา6 เดือนนะคะ ก็คือตัวเอง วิธีการง่ายๆก็คือ หา passion เมื่อเราหา passion ตัวเองในตัวเองไม่ได้ เราหา passion โดยแบบ ดูคนอื่นนะคะ ดูเสพไปเรื่อยๆเสพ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 ในที่นี้เนี่ยมันก็จะเข้าข่ายแบบ อยากเป็นอยากมีแบบเขา อย่างเช่น เราอยากได้หุ่นแบบนี้อ่ะเราแบบเอ้ยเลื่อน TikTok แล้วเอ้ยคนนี้แบบใส่เสื้อผ้าอันนี้แล้วแบบโอ้ยอยากใส่จังเราน่าจะใส่ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยแขนเราอาจจะแบบไม่กระชับอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าโอ้ยผู้หญิงคนนี้คือขยับ movement ไหนก็แบบดูดีเพราะว่าเขาแบบเออหุ่นดีสรีระดีหรือว่าเป็นหุ่นที่เราอยากได้นะคะ คือ ขอขีดตัวแดงๆเลยว่าอันนี้คือความพึงพอใจของแต่ละคนเนอะบางคนอาจจะอยากปั้นก้นให้อวบๆที่ตัวเองอยากได้ก็ไปดูคนที่เขาแบบ มีสรีระแบบนั้นนะคะ แล้วก็เอาเขาเนี่ยมาเป็น passion ให้ตัวเองค่ะ แต่ก็ต้องตระหนักไว้นะคะว่าเราไม่สามารถจะไปเป็นเหมือนเขา 100% ได้ แต่บางคนก็ทำได้นะ คือสรีระทุกคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่แบบ มันแค่แบบหา passion ให้ตัวเองอะเนอะแบบเฮ้ยฉันอาจจะแบบนี้ได้นะ ถ้าเกิดฉันมี passion ทำให้ฉันมีความตั้งใจมากขึ้นนะคะ หรืออย่าง beam นะคะ ก็เป็นวิธีการที่ beam จะชอบเปิด YouTube สำหรับ vlog แบบพวกพี่ๆนะคะ ที่เขาแบบทำเกี่ยวกับdiet vlog หรือว่า แบบให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ออกกำลังกายให้ข้อมูลเกี่ยวกับการ trick การลดน้ำหนัก การนู่นการนี่การนั่นดูจนตัวเองเสพแล้วอยากลุกขึ้นมาทำคือเหมือน beam เป็นคนที่ชอบทำอะไรตาม อินเทอร์เน็ตแบบ ดูแล้วอินดูแล้วแบบอยากได้นั่นอยากได้นี่เหมือนเขา เราก็เลยใช้จุดอ่อนของเราตรงเนี้ย มาทำเป็นจุดแข็งนะคะ ก็คือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการไปดูแล้วก็เสพเสพจนแบบโอ้ยอยากมีอยากทำอยากเป็นเหมือนเขาอยากกินอาหาร healthy อยากใส่ชุดแล้วสวยอยากออกกำลังกายอยากมีสุขภาพที่ดีอะไรแบบนั้นนะคะ เมื่อเราซึมซับบ่อยๆ ก็ ไหลไปเลยนะคะ ก็คือทำตามนั้นเลย ง่ายๆนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่กำลังจะอยากกลับมาออกกำลังกายเนาะ beam รู้สึกว่าถ้าเกิดเราตั้ง passion ไว้ว่าเราอยากหุ่นดี อยากสุขภาพดีอะไรเงี้ย คือมันเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมด มันไม่ใช่แบบ ออกกำลังกายไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบหุ่นดีอย่างเดียว สุขภาพดีก็พอแล้วเลย บางคนมันไม่ใช่อ่ะ บางคน passion มันเป็นแบบ ฉันแบบอยากออกกำลังกายเพราะฉันจะหุ่นแบบนี้อะไรเงี้ย ก็คือดีอะค่ะ เพราะว่าการที่เราอยากได้หุ่นแบบนั้นเนี่ย ถ้าเราทำวิธีที่ถูกต้อง กินอาหารมีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนเพียงพอทานน้ำทานอาหารสารอาหารครบนู่นนี่นั่น มันทำให้เราหุ่นเป็นแบบนั้น แน่นอนว่าสุขภาพเราก็จะต้องดีตามไปด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งรู้สึกว่า passion ของแต่ละคนเนี่ยมันหาคำจำกัดความไม่ได้เลยนะ ก็สู้ๆนะคะสำหรับใครที่กำลังอยากจะกลับมาออกกำลังกายค่ะเพียงว่าใช้อันนี้เนี่ยแน่นอนว่าได้ผลแน่นอนนะคะ ก็ค่อยๆซึมซับไปเนาะแล้วก็ถ้าใครใช้ได้ผลไม่ได้ผลก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกข้างล่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตน้ำหนักนะคะว่าน้ำหนักลดหรือเปล่าแล้วก็ อาจจะมีแบบอะไรที่แบบมีการลดน้ำหนักที่เป็นทริคใหม่ของ beam นะคะ เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ฟังค่ะ บ๊ายบาย